เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยติดถนนลาดยางให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับแปลงนี้เจ้าของสร้างเองครับไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรราคาจับต้องได้ ติดถนนลาดยางเลยทำเลดีค้าขายได้ครับจากไหนลูกครับเจ้าของเล่นสงกรานต์กันหน้าบ้านนี่เองครับไม่ต้องไปกันไกล ตัวบ้านสวยเหมือนใหม่ครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลยสวยสะอาดภายในมีสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงครับมีชั้นลอยด้วยนะครับ มีระเบียงไว้นั่งรับลมชมวิวด้านหน้านี่ครับและก็มีที่จอดรถ ติดถนนลาดยางสะดวกสบายสุดๆเลยครับบ้านเลขที่สองร้อยครับสวยๆเลย เลขดีด้วยนะครับผลรวมเท่ากับสองส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยมีความสบายใจไม่เป็นโรคภัยครับ ส่งเสริมด้านการงานมีความเจริญก้าวหน้า ครับบรรยากาศดีทำเลดีราคาจับต้องได้ครับเปิดมาที่สองล้านสามแสนบาทบ้านสองชั้นครับพร้อมที่ดิน สวยๆเลยครับแปลงนี้ นะครับสนใจไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีบ้านสวยๆทำเลดีให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย นะครับรีวิวดูกันเรื่อยๆกันนะครับแปลงนี้ พิกัดนะครับอยู่สายล่างบางจากครับตัวเมืองระยองสนใจนัดชมที่ดินติดต่อเจ้าของได้เลย มีชั้นลอยด้วยนะครับ สวยเหมือนใหม่ภายในสะอาดมากๆ ปูกระเบื้องติดฝ้าอย่างดีครับ ตัวบ้านสะอาดเหมือนใหม่เลยพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ